อาเจ้าดีครับพี่น้องม้วนชีวก็ได้หนังเรียนนะครับวันนี้ จะพาพี่น้องมายามเช้านะครับมาเก็บนะ อะไรนะสตรอเบอรี่ป่าหรือว่าเป็น หมากฮู้อะไรอย่างนี้นะครับเนาะ อืมเพราะว่าอะไรอีกหน่อยก็จะไม่ได้กินแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเริ่ม อันนี้แล้วนะเลยว่าปังด้วย
อาม่าเป็นก็หวยลูก
เก็บแล้วสักพักแล้วนี่
อาเป็นก็หวยทางเล็ก
นี่ครับเดี๋ยว ถ่ายรูปถ่ายรูป มันหันดีเลย
อัน
เออนั่นแหละ
อันน่ะ
อ่าเจ้าดีครับเลยเจ้าดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแรงเจ้าดีครับ
สวัสดีครับ
เออเนี่ยครับ
อะไร
ไอ้ก่อนเจ้าดีครับก่อน ไหนล่ะไปอ่ะเจ้าดีครับนะ อืม เจ้ากองตุกป่นเขาก็มาเลยนะครับวันนี้ เออมากินนะ กินดูมันจะหอมแล้วก็มันจะอร่อยปังหวานมากเลยเหรอมันด้วยหางน่ะ
กินไอ้กุ้งจะกิน
มันได้กัน
เออเอาก่อนเหอะ
อืม
มากินมั่งเลย อย่าไปกินน้ำหนาได้เลยขี้ไหลนะ อืม มันจะเปรี้ยว หอมเจียมอ่าหวาน เปรี้ยวนิดๆหวานเยอะๆนะคะ หอมนะ อันนี้เป็นผลไม้ป่า หอมหวานนะจ๊ะ
นะ
อืม
เจ้า
แล้วที่ต้นมันก็ คือ บางปีก็จะเยอะบางปีก็จะ น้อยนะครับมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย
มันทั้งหัวเจ้า
เหรอ
มันความมันที่ต้องพูดนะต้องหนึ่งครั้ง
อ่ามันมันมีกูปีก็เยอะ
อืม อันตั้งหอลำพันอันอันเท่าไหร่ติ้งหอยยี่ไปกองอ่ะ ยำกับนี้
เรื่องหางวันอ่ะ กำจังพิกาปีนได้ได้นะ
มันนั่นน่ะ
มาหู้มาหู้ ว่า แต่ว่าถ้ากินเยอะมากๆนะนะครับมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้ากินมาก ประมาณ เขาเรียกว่าอะไรนะถ้านึ่งกินคนเดียวขนาดนี้นะบางคนอ่ะ ท้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่ไม่ค่อยถ่ายอ่ะมากินแบบนี้มันจะถ่ายง่ายนะครับ อืมเพราะมันเป็นผลไม้ป่าแล้วก็ทำให้การขับถ่ายดีขึ้นแล้วก็ ที่สำคัญมันอร่อยอ่ะ แล้วมันจะไปให้หาดูตามไอ้ตรงที่มันมี
เมืองไทยอันอันอย่างนี้นะนะเจ๊
มันไทยมันมีหรอกกับมันก็
โอเคจ้องนะ
อืม เอาเปียกก็เอาใส่ชามือแหละ จะมือมือเสือพักเสือสั่งเลยล่ะ เอาปานชามาอ่ะก็บ่ เนี่ย ทำได้หือมือคือเรายิบกองมือกองกันน่ะ เออมือหาผักกุดด้วย
ในลุงนำจะพูดเด้
ได้ลุง ไหนครับ
มันมาคู่เออก็กิน
ทำ กินอะไรซ้ำ เดี๋ยวหมดเลยก็ ป้อกูขี้เฮ ก็ อืม ดูครับนั่งข้างในเป็นหมูหมดเลย ลึงไปหมด ถ้าเป็นด้านมีร้านน้ำผลไม่ปั่นอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่ามันไม่มี กะกะออกกะแม่ปันกินน้ำหนาล่ามดี เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อาเจนไหนว่ามีง้อยหนุ่มนั่นน่ะ
เฮ้ย
อืม
ยอ ให้จังจ้ะ
กะ นี่ครับ
สวัสดีกูครับ
สวยสวย นะครับผักอันนี้ก็หอมมากกินกับซอยจุ กินกับน้ำพริกถั่วเน่าก็ไรแล้วก็กินกับ ยำผักกาดลองแห้งนะครับสุดยอดเลยเนี่ย เขาเรียกผักแคมนำนะครับ เฮ้อ <laughs> เฮ้ย อาประมวลได้ขึ้นได้ยังไงล่ะเนี่ย
ตั้งไหน
นะประมาณตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าครับ แล้วในแบบปองเขาจะไปหาผัก
น้ำตกอ่ะ
อันนั้นนะครับจะหาผักกุดผักน้ำผักอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูว่ามีหรือเปล่า พา กับข้าวตอนเช้า อืม นะครับน้ำตรงที่มนมาเอาเทาสมัยก่อนก็แห้งแล้งหมดแล้วนะครับ มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอนเอามาเอาเทาหรือว่าเต้านั่นเองนะครับ
แค่ลูกอ่ะ
ร่มไรลูกมากนะ นะครับที่นี่เจอผักกุดแล้วนะครับ อันนี้มนก็จะเก็บผักกุดไปกิน เอาไปจอกินก็ได้แล้วก็เอาไปอบเอาไปผัด น้ำมันหอยก็อร่อยนะครับ กุด ฮัลโหลสวยๆอู้งอมากดสวยๆพี่น้องดูดิ เอามาเก็บหางเลี้ยง แล้วก็ไทย
อันจะเออ
อยากไปไหนนะ
อืม
ก็
อืม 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 เอามาเก็บไว้ใน
เนี่ย
ต้องตั้งมีดให้ตั้งดูอ่อน ยิ้มติดเมืองพองในปัง เอางองอันก็ งองใหญ่นี่ อืมอันนั้นเอาไว้ที่หลัง น่าสามงองเลยนี่ อืม อันนั้นอันนั้นดีไปเอาเนาะ หาได้เก็บไปหาแล้วเก็บใจเออนี่แหละอันนี้เก็บใจก็ไทย
หมดแล้วเนี่ย
อืม
เป็ดกระทุ กะ
เออเอาใส่นึกซาไปปังอ่ะ
เส้นแข็งมั้ง
หาได้ออกแค่สองแรง
เฮ้ยโง่
เออเด้อีดอกก็มีเด้อ
ล็อก
อีดอกเดี๋ยวให้มันตัวอีกนิดหนึ่งก่อนนะครับ อีดอก
เขาก็ได้ที่พักกู
เอาอันนี้เนี่ย
เขาไม่เตือน
กูปีไก่ก็ล่างใหญ่ไปเจอน่ะ
เนี่ย
อยากเขามุ่นว่ะแล้วไปหา <coughs> ไปหาอีกนิดนึงนะครับ แล้วไปรู้ว่ามันมีหรือเปล่าทุกปีเด้มันก็เคยมาเอาอยู่เนาะ ถ้าคนอื่นเขายังไม่มาเอาก่อน เดี๋ยวคลิปมัวผักกุดมันจะทำอะไรกินนะเดี๋ยวจะต้องไปดูคลิปต่อไปอีกที ผักกุด แล้วก็มะเขือพง พงป่า
ถ้าติดกลางไม่
ลูกกันเลย
โอ้สวยๆเนี่ย
ให้ได้ปลากินมือมาฮะ
ฮัลโหล ผักกุด นี่มีทางง่อง จะเอาดีๆนี่เจ้าในพวกนี้ นั่นลูกให้พี่น้องงามงามผักกูดอ่ะพี่น้องดู
มันไทยแขวเนี่ยนะพี่นะ
นี่ครับ ลูก ต้องติดมาจะไม่ได้เหยียบหมดอ่ะ ลองกล้วยมากันดูดิ ได้เยอะแล้วครับ ผักธรรมชาติค่ะพี่น้อง โอ้โบยข้าวแห้งมาออกแทงออก เรื่อยๆเก็บเรื่อยๆค่ะ
ข้าวฝนฝนมาเลยนะ
อืม พอฝนตกอีกนิดนึงอ่ะ ผักกุดจ้อเผาหมักพริก ใส่หมักพริกคืดแล้วก็ อย่างนั้นอร่อยเออ
หมากลุงนี่
อืม ผักกุดจ้อผักจ้อหวานเทียงเข้าต้องมีน้ำมากันนะต้องได้ผัดมันก็มาหาปลาเหลืองไปเจอนั่น
เมื่อแล้วนะพี่นะฮะ
หาหึงอ่ะ หาหึงอ่ะวันนั้นเป็นน้ำหูเลยมันแห่พอเลย แห่ปัง อืม ทำไมก็มีทางอื่นเนี่ย หืม อ่าพักกูก็หันตีนั่นตอนแทงต่างวันก็กัดเลย เฮ้อ เฮ้อ ไหน ไหนครับพี่น้อง โอ้โห เยอะจริงๆ
มีได้พี่ตายเลย ปามีดนะ ปามีด
อืมก็ไหมเดี๋ยวข้างนอก นี่ครับเราให้ถ่ายรูปมันจังให้ยิบไม่จังยิบอ่ะน่ะ เออยิบยิบบางตังยิบเลย อืมโอเคโอเคครับพี่น้องน้องมูซิวก็ได้อย่างแล้วลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปผักกุดนะครับแล้วก็ เมื่อจะทำอะไรกินก็รอติดตามตอนต่อไปครับอ่ะ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ
ขอบคุณครับ
โอเค